ครับผม
ละครเวทีเรื่องนี้พี่ว่าทำไมถึงหยิบกลับมาทำอีกรอบคะ
คือ เพราะว่าช่วงนี้มันเครียดครับ <laughs> ช่วงนี้เอ่อบ้านเมืองสังคมโลก <laughs> มันมันเครียดครับ ก็เลยคิดว่าเอ่ออยากทำอะไรสนุกสนุกให้คลายเครียดกันบ้างครับ แล้วก็มันก็คลายเครียดได้จริง ๆ ครับเพราะว่า มันมันสนุกมากๆ มันเฮฮามากๆครับ
อย่างการเลือกนักแสดง
ครับ
ครั้งแรกหลายคนเลยพี่บอยพี่บอยเลือกจากตรงไหนยังไงบ้าง
เลือกจาก
ดูจากอะไรใช่อย่างมาไอเจมาคนแรกเลย
เลือก เลือกจากว่าเห็นเขามาดูซ้อมฟ้าจรดทรายอยู่บ่อยๆ <laughs> แล้วเขาบอกเขาก็อยากลองเล่นดู
อ่า
อ่าอยากลองเล่นดูเราก็แบบ เออ ก็ก็อยากอยากทำงานกับเขานะครับ
ค่ะ
อยาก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 ร่วมงานกัน เอ่อมากเลยทีเดียวแหละ แล้วก็เอ่อเราก็พอพอเรามีพอมีโปรเจกต์นี้เราก็เราก็บอกไปว่าถามไปว่าอยากเล่นไหมเขาบอกว่าพี่ลอง test ผมดูก่อนครับ
อ่า
พี่ต้องลอง test ผมดูก่อนครับ ว่าผมทำได้หรือเปล่า แล้วถ้าผมทำไม่ได้พี่ต้องบอกผม แล้วพี่ไม่ต้องเอาผมเล่น
พี่บอยพูดคำว่าไปอยู่ไหนมานี่หมายความว่าคือเราก็
คือไปอยู่ไหนมา
ยังไงคะคำว่าไปอยู่ไหนมานี่คือ
เป็นผู้ชมครับเป็นผู้ชม
ไม่ ไปอยู่ไหนมาเนี่ย จริง ๆ เป็นการกัดตัวเอง
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อกี่ปีที่แล้ว เมื่อกี่ปีที่แล้วเนี่ย
ประมาณสิบกว่าครับผม
สิบกว่ากว่าสิบกว่าปีที่แล้ว มีเอ่อเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ มาสมัครเดอะสตาร์ ชื่อเจมมา
ใครนะ
ชื่อเจมมาแล้วไม่ผ่าน
อ่า
แล้วก็เขาก็ไปประสบความสำเร็จอยู่ที่อื่นแล้วเราก็แบบว่า ก็เลยแบบว่า อ้าวเราก็มีปมไงว่าโอ้โหทำไมเรามองไม่ออกทำไมเรามองไม่เห็นการอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เขาก็มีปมของเขาว่าแบบอ้าวเฮ้ยผมทำได้ไหม นี่ มันก็เลยแบบครั้งเนี้ยเป็นการ
ครับ
แก้มือกัน
ครับผม
เห็นว่าจะมาก็คือมาออดิชั่น ไม่ได้มาเพราะความเป็นพระเอกชื่อดังแล้วได้เลย
เขาเขาบอกเลยบอกว่าพี่ test ผมก่อนครับ
ผมอยากให้พี่บอยเขารู้ว่า ความสามารถมันประมาณไหน เพื่อเพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อเอ๊ะ ไม่ดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแต่ยังไงเราก็มาด้วยความบริสุทธิ์ใจครับคือหนึ่งเราอยากทำงานเราเราอยากเล่นละครเวทีเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของ รัชดาลัยเธียเตอร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราแค่ไม่แน่ใจว่า เราทำได้ไหมเราก็เลยอยากจะมาแบบมาออดิชั่นก็ว่าได้ครับผมเพื่อเพื่อให้พี่ๆเขาได้เห็นว่า เวลาร้องเพลง skill ร้องเพลงประมาณไหนเวลาพูดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราค่อยหลังจากนั้นค่อยมาว่ากันว่า จะเป็นยังไงต่อครับ
ที่มันมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าเราก็เล่นละครมานานเอ๊ะมันน่าจะได้หรือเปล่า
มันมีองค์ประกอบใหม่ๆหลายอย่างครับอย่างเช่นเต้นร้องเพลงแล้วพอขึ้นเวทีกับเล่นละครทีวีมัน energy หรือหลายๆอย่างมันคนละอย่างกันนะครับซึ่งก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆครับมันมีหลายอย่างที่ผมต้องเรียนเยอะมากๆแล้วต้องซ้อมเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ดีแล้วครับที่วันนั้นมามามาออดิชั่นก่อน
เป็นสิบปีที่แล้วเจมบอกว่าเป็นผู้ชม วันนี้ได้มาแสดง
ครับ
มาเล่นเองความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ มีความสุขดีครับ เพราะว่านอกจากจะได้ทำ ที่เรารักคือการแสดงด้วยได้ทำสิ่งใหม่ๆ ก็คือร้องแล้วก็ได้ร้องบนเวทีใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ มันทำให้ตัวละครมีรู้สึกมีชีวิตดี
ได้แอบถามพี่บอยไหมว่าทำไมเลือกเรา
ไม่ได้ถามครับแค่เลือกก็ดีใจแล้วครับ
อยากรู้ไหมพี่บอยยังทำไมถึงเป็นเจมมา
เพราะว่าเพราะว่าคือเห็นแล้ววันนั้นแล้วก็แบบเฮ้ย ตกใจอะว่าแบบว่าแบบดีมากๆเลยครับแล้วก็แล้วก็เรารู้เลยว่าพัฒนาต่อได้แล้วเขาก็ เราเราเราเห็นวันนั้นแล้วเราก็บอกว่าเออได้ได้แน่ๆนะครับโอเคมันมันก็มันก็ต้องมีการฝึกเพิ่มนั่นแหละอะไรเงี้ยแล้วพอมาถึงวันนี้เขาก็สุดยอดมากๆครับ
ขอบคุณครับ
เขาแบบโอ้โหมีวินัยมากมีวินัยมากให้เต็มร้อยมากกับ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 ละครเรื่องนี้
พี่บอยคะปีห้าแปดกับปีหกแปดมันต่างกันไหมคะเรื่องเนี้ยมีอะไรที่ต่างกันและเหมือนกัน
อ๋อต่างครับ ต่างครับเพราะว่าตอนปีห้าแปดเนี่ยเอ่อแม้กระทั่งเพื่อนผมดูแล้วยังบอกว่าทำไมคำหยาบเยอะจัง พอมาปีพศนี้บอกอุ้ยแค่นี้เบาๆ <laughs> ไม่หรอกครับเราเราปรับเยอะด้วยแล้วเราก็มีการปรับด้วยนะครับปรับอะไรที่ที่เราคิดว่าบางทีมันอาจจะเยอะไปหรือบางทีมันอาจจะไม่ work หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ปรับให้มันให้มัน flow ขึ้นให้มันลงตัวขึ้นแต่ว่าผมคิดว่าด้วยด้วยสถานการณ์ต่างๆของตัวละครแล้วก็วิธีคิดของตัวละครเนี่ยมันร่วมสมัยมากๆเอ่อยุคนั้นมันอาจจะอาจจะเร็วไปอย่างที่ผมบอกนะครับมันอาจจะเร็วไปนิดนึงแต่ว่าพอมาพศเนี่ยโอ้โหมัน มัน ผมว่ามันมันมันเข้าถึงคนดูในยุคนี้ได้ง่ายมากๆ
เรื่องเพลงมีเพิ่มไหมคะมีเพิ่มมีเพลงเพิ่มไหมเพลงใหม่
มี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 ครับมีครับมีปรับเพลงมีปรับเพลงบ้างครับต้องมาดูกันครับเพราะว่าเพลงของคุณรัตเกล้ากับครูกิตก็มีการปรับ และอันนี้ก็
นี่ก็คือ
สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับเมืองไทยรัชดาลัย จะจะชื่นชอบมากเพลงนี้ อุบอุบไว้ก่อนบอกไม่ได้
แล้วพี่ย่าล่ะ
ครับ
เรายังไงบ้างกับเวอร์ชันนี้เราตีโจทย์อะไรใหม่ไหมหรือว่ายังไง
จริงๆก็เหมือนที่พี่บอยบอกแหละครับพอมันพอมันเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านเวลาไปเราก็เห็นมุมมองของตัวละครมากขึ้นรวมทั้งไม่ว่าจะบทหรืออะไรเราก็ปรับให้มันร่วมสมัยมากขึ้นแต่ความโชคดีคือ ได้นักแสดงที่ดีดังนั้นในระหว่างทางมันเหมือนทุกคนมาสาดของใส่กันอ่ะผมก็แค่เลือกทำหน้าที่เป็นผู้เลือกเอ้ยเอาวันนี้เอาวันนี้แล้วก็เหมือนระหว่างทดลองกันเนี่ยครับได้นักแสดงดีเราก็สบายไป เยอะแล้วครับ
นางเอกของเราน้องใหม่เลยแต่เมื่อกี้ฟังเสียงแบบไม่ใหม่เลย
น้องใหม่ค่ะน้องบลูข้างหน้าเลย
โอ้
อืม
เดินหน้า
ครับ
ยังไงคะ
เอ่อคือต้องบอกว่า ผม หลายปีแล้วนะที่ผมเห็นคลิปน้องเขาร้องเพลงตั้งแต่ตอนนั้นก็อายุสิบสาม ตอนนั้นเขาอายุสิบสามแต่ผมผมเห็นเมื่อสัก สามสี่ปีที่แล้วอ่ะเราก็บอกว่าเฮ้ย น้องคนนี้ร้องเพลง musical นะร้องเพลง musical แล้วผมก็บอกว่าเอ้ยคนนี้น่าจับตามองมากเลยเอ่อลองติดต่อไหมเผื่อจะมาเป็นละครเวทีได้เผื่อจะมาอะไรต่างๆเผื่อจะมาทำอะไรเกี่ยวกับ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 พวกเราได้แล้วเขาก็ แล้วเขาก็มาครับ
เป็นไงบ้างคะ
<laughs> พอมาเรื่องนี้เขาก็เลยมาลองให้เขามาออดิชั่นดู แล้วก็
วัน เราก็เลือกเลย
เลือกเลยครับด้วยเสียงด้วยเสียงแบบนี้เลือกเลยครับ
เป็นไงบ้างคะวันที่มาออดิชั่นจริงๆความมั่นใจวันนั้นเรามั่นใจไหมว่าเราได้แน่นอน
โอ้ยไม่ไม่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นความฝันที่แทบจะที่สุดในชีวิตอะค่ะแล้วพอมันมาถึงจริงๆเราก็แทบจะไม่เชื่อจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้แบบเชื่อขนาดนั้นอยู่ เพราะว่า มันเกินฝันนะคะ ในการได้รับบท นี้แล้วก็เล่นที่นี่
เพราะว่าอะไรมันคือความยาก
โห ทุกอย่างมันใหม่มากๆสำหรับหนูอะค่ะ ไม่เคยทำมาก่อนเลยยากค่ะ แต่ว่าพี่ๆคอยช่วยอยู่ตลอดเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะพอเป็นเรื่องแรกของเราเหมือนกัน
อธิบายไม่ได้เลยค่ะ มันตื่นเต้นมากค่ะ
อ่ะอย่างแพรแพรก็เรื่องแรกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องเรื่องแรกของแพรค่ะขอบคุณนะคะที่บอกยา ขอโอกาสขอบคุณณที่นี้เลย
เป็นไงบ้างพอฝันเป็นจริง
โอ้ ก็รู้สึกว่าทุกๆวันที่มาซ้อมมันคือกำไรชีวิตแล้วอะได้มาแบบซ้อมกับ เอ่อเพื่อนเก่งๆทีมเก่งๆครูระดับแบบปรมาจารย์อย่างเงี้ยได้ยืนซ้อมอยู่กลางเวทีรัชดาลัยที่เราเคย ปกติเป็นผู้ดูมาตลอดอะมันแบบเกินฝัน
คนเซอร์ไพรส์ แต่ร้องเพลงเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ จะตั้งใจฝึกฝนให้ดีที่สุดเพราะว่า
เดี๋ยวคอยดูเลยคอยดูแบบว่าโอ้โห รับรอง
ความพร้อมตอนนี้ของแพรเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็พร้อมค่ะตื่นเต้นอยากเจอผู้ชมทุกคนแล้ว
อ่ะนางเอกของเรื่องน้องนนท์
อ๋อ รับเลยเหรอ
อ้าวนางเอกของเรื่อง
รับค่ะ ก็ดีใจมากค่ะที่ได้เป็นนางเอก
เป็นไงบ้างเรื่องแรกเหมือนกันใช่ไหมคะ
จริงๆเคยมาออดิชั่นก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่ว่าเหมือนติด thesis ไปตอนลัดดาแลนด์ตอนนู้นนะครับอออไป ensemble ครับได้แล้วแต่ว่าหนูต้องออกไปเพราะว่าต้องส่ง thesis ไป แล้วก็มาเนี่ยมาเรื่องเนี้ยก็พี่บอยก็ให้โอกาสก็ดีใจมากๆที่ได้รับบทก้องในวันนี้ ก็ยากค่ะไกลตัว เพราะว่า
แต่ตัวมาก
เราเป็นคนเรียบร้อยด้วย
อ่า
ครับพี่บอย
อะไรที่
ใช่
พี่บอยดูไม่เชื่อ
ไกลตัว
เรียบร้อยเรียบร้อยมากแมนมาก
แมนมากครับ
อะไรที่ไกลตัวเรา
ใช่นะครับ
อะไรที่คิดว่าไกลตัวเราที่สุด
คือจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่เอาจริงๆแล้วหนูไม่ได้เป็นคนที่กล้าขนาดที่จะเข้าไปบุกเหมือนที่ซีนเมื่อกี้ที่พี่ๆได้เห็นกันเนาะที่เข้าไปบุกเข้าไปจับเข้าไปอะไรกับผู้ชายขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้ต้องทลายกำแพงบางอย่าง เพื่อที่ว่าให้ตัวละครก้องมันมีความเป็น เป็นความร่วมสมัยมีความสมัยใหม่มากขึ้นอะไรเงี้ยหนูก็เลยพยายามที่จะเวิร์กช็อปอยู่ใกล้ๆเจมอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจเจมโอเคไหม
โอเคครับ
ถามก่อนเจมโอเค
น้องพายโอเคไหมโอเคครับ
โอเคก็ถามไถ่แล้วครับทุกคนโอเคเราก็เลยเหมือนว่าก็คือเหมือนถึงว่าเราก็มีความแบบสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ได้คุยกันมากขึ้นได้แชร์อะไรกันมากขึ้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งตอนแรกหนูก็เก่งเหมือนกันว่าแบบอุ้ยเราเล่นกับพระเอกระดับนี้เราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แสดงว่าฉากเมื่อกี้คือฝืนคือเล่นไป
ฝืนครับก็ฝืนอยู่แต่ว่าก็ทำเต็มที่เพราะว่าพี่บอยอยากจะให้ออกมาดีเราก็เลยทำให้มันเต็มที่เพื่อที่ว่างานของของพี่บอยจะได้ออกมาดีด้วยแล้วงานของเราที่เรารับบทก็ได้ออกมาดีด้วยอะครับใช่
เพลงก็คือแบบช็อกเหมือนกัน
หนูร้อง
เพลงนี้มันคือแต่งมาเพื่อหนูหรือว่ายังไง
จริงๆเพลงจริงๆแล้วเพลงอ่ะเขาก็แต่งมาเพื่อตัวละครแหละครับเป็นตั้งแต่ตัวละครกล้องเนี่ยนะครับว่าเขาอยากที่จะแบบว่ามีความมโนแจ่มมีความมโนใจมีความอยากจะมีความเสียวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็ร้องแล้วหนูรู้สึกว่าเออมันคุ้นปากดี ชื่นชอบค่ะร้องแล้วสนุกดี ใช่ก็อยากให้มาชมกันเพราะว่าหนูรู้สึกว่าทุกคนในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนตั้งใจมากแล้วก็เป็นละครเวทีที่รู้สึกว่ามันมีแต่ความสนุกมีแต่ความผ่อนคลายแล้วเรื่องมันแบบทำให้ทุกคนมันเข้าใจง่ายแน่ๆครับคือดูแล้วมันรู้สึกว่ายังไงก็ต้องมีรอบสองรอบสามแน่นอนเชื่อหนู
เวอร์ชันเก่าก็จะมีพี่ต้นเหน่งกับ
ใช่พี่
ครับครูกิตกับกับตรงเหน่งก็กับรัฐเกล้าครับก็เรียกว่าเล่นตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วครับ ก็ยังต้องเป็นเขาอยู่ครับ
ยังไงบ้างคะการกลับมาอีกรอบ ง่ายเลยไหมเราเคยเล่นมาแล้ว
มันมันไม่เคยง่ายหรอกค่ะงานงานทุกอย่างมันไม่เคยง่ายอะค่ะเราก็เราก็ต้องเราก็ต้องทำกันบ้านใหม่เพราะว่าลูกก็คนใหม่ลูกไพ้ก็คนใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็ทุกอย่างเราก็เราก็ต้องทำกันบ้านแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยด้วยแล้วด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย
ผมผมก็ผมรู้สึกว่ามารอบนี้ผมเห็นปาเกิร์กเป็นอีก character ผมลองแบบ approach เข้าไปจากอีก character ได้รับคำแนะนำจากพี่บอยได้ว่าเอ้ยเรามาทำอะไรงานนี้เราจุดเริ่มต้นของเรามันคืออะไรแล้วทำให้รู้สึกว่า character นี้มันสนุกมากขึ้นแล้วมันมีความเป็น comedy มากขึ้น
แสดงว่าต่อให้เคยดูเวอร์ชันเก่ามาคุณก็จะได้รับความรู้สึกใหม่
โอ้แน่นอน
ไม่เหมือน
แน่นอนแน่นอนเลย
ครับ
เจ้าจ๋า
ลูกสาวคนท้องระวังลูก
ระวังนะจบกาวจบกาว
ไปจบแล้ว
แล้วหนึ่ง
ระวังระวังระวัง
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอาเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเรื่องนี้เป็นไง
ก็เป็นเป็น musical เรื่องแรกค่ะแต่ว่าเคยเล่นกับรัชดาลัยมาหนึ่งครั้งแล้วค่ะ
เป็นเด็กเก่า
ศิษย์เก่าศิษย์เก่า
ไม่แต่ว่าเป็นเป็นละครพูด เฮ้ยเจม แต่ว่าเป็นละครพูดค่ะแล้วก็ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสมาเล่นละคร musical ครั้งแรกก็รู้สึกดีใจขอบคุณพี่บอยนะคะขอบคุณพี่อาร์ที่นึกถึงเสมอพี่บอยด้วยค่ะแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคนเป็นรับบทเป็นคนท้องครั้งแรกในชีวิตค่ะ
เป็นไงบ้างมันยากไหมต้องเป็นคนท้องหรือว่าอะไรยากกัน
หนูพยายามกินเยอะๆเพื่อให้แบบสมจริง
อ๋อ
เราไม่ได้เล่นเป็นคนท้องไม่ได้เป็นคนอ้วนค่ะ
ค่ะก็ก็มีความแบบว่า ยากนิดนึงค่ะมันค่อนข้างไกลตัว คือตัวนี้มันฉุนเฉียวนิดหน่อยค่ะใช่จริงๆหนูเป็นคนแบบเรียบร้อย
ให้คนอื่นพูด
ประมาณนี้ค่ะประมาณดีกว่า
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นเรื่องที่รับบทเป็นตัวหลักครั้งแรก จากที่เป็น ensemble มาตลอด
บัลลังก์เมฆไง
ตั้งแต่บัลลังก์เมฆก็อันนั้นอันนั้นหลักแล้วใช่ไหมโอเค
อ่ะอันนั้นอันนั้นก็
ก็จากจากที่เป็นวิรินมาค่ะแล้วก็แล้วก็เป็น
ในบัลลังก์เมฆ
ensemble ที่พิศวาส The Musical ก็ วันนี้ก็พลิก character เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย ก็ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่จะได้กลับมาอยู่บนเวทีรัชดาลัยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่บอยที่ยังนึกถึงกันตลอด แล้วก็ให้โอกาสเสมอๆเลย
บนเวทีที่บอกว่าเป็นสาวคลั่งรักตามหาแฟน
ใช่ ก็ใช่ค่ะ ก็แต่จะจะคลั่งรักยังไงก็ต้องไปดูต้องซื้อบัตรมาดูนะคะ เพราะว่า เขาก็จะไปสุดทางใน way ของเขาในตัวในตัวละครของเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะไปสุดขนาดไหนกับตัวละครตัวนี้ ทั้งเพลงทั้งการร้องทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนที่เคยเล่นมา
เลยมีโต๊ะ
แก๊งเพื่อนครับ
ยังมีแก๊งเพื่อนนะโตโต้โกลเด้นซอง นะฮะ
โต้พี่ออฟครับ
แล้วก็ออฟนะครับ นี่ก็ศิษย์เก่ารัชดาลัยหลายเรื่องเลย
ขอโทษครับ ก็ดีใจครับครั้งนี้เป็นเรื่องแรกเหมือนกันที่เป็นตัวหลัก จากที่ผ่านมาสองเรื่องที่ผ่านมาก็บอกว่าเดี๋ยวจบแล้วจะพักแล้ว จะพักแล้วสรุปเล่นมาสามเรื่องติดใจครับอยู่ที่นี่มันมันมีอะไรสนุกเยอะมากทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอะไรเงี้ยแล้วก็เคยพูดกับพี่ๆอยู่เรื่อยๆว่าแบบอยากมีโอกาสได้เล่น comedy บ้างอะไรเงี้ยเพราะเพราะเราก็ตลกตลกอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมามีโอกาสได้เล่นปุ๊บก็รู้สึกว่าโอ้ยดีใจฟินมากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่ ในใจของใครหลาย ๆ คนจริง ๆ แล้วว่าเวอร์ชันเนี้ยรู้สึกว่าได้ยิ่งยิ่งได้แบบร่วมงานกับคนก็มันมันมีสีสันเพิ่มขึ้นไปอีกเยอะมาก ๆ เลย แล้วก็ยังได้ร่วมงานกับพี่คนเก่าๆด้วยอย่างพี่ออฟด้วยเช่นกันอะไรเงี้ย
ครับ ก็ ขอบคุณพี่บอยพี่อานะครับให้โอกาสก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เล่นที่นี่มาหลายเรื่องแล้ว แต่ว่าจริง ๆ เรื่องนี้เวอร์ชันที่แล้วเป็น ละครเวทีเรื่องแรกที่ผมได้มาดูในชีวิตครับ แล้วก็เรื่องนี้ได้ได้มาเป็นตัวหลักเรื่องแรกเหมือนกันครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยรู้สึกดีใจมากแล้วก็ตั้งใจมาก แล้วก็เหมือนกับที่โตโต้บอกคือ ทุกครั้งที่มาซ้อมสนุกทุกครั้ง ผมผมชอบละครเวทีมากเพราะว่า มันไม่เหมือนการทำงานข้างนอกละครหรือว่าซีรีส์อย่างอื่น คือ ที่นี่มันเหมือนครอบครัวมันเหมือนแบบเพื่อนจริง ๆ ที่มาทำงานด้วยกันเลยครับทุกทุกวันที่แสดงทุกวันที่มาซ้อมคือ มีความสุขทุกวันแล้วรับประกันได้เลยว่าตอนซ้อมมีความสุขแสดงมีความสุขคนดูมาดูต้องมีความสุขแน่นอนครับ
เย้ เอ่อถ้าถ้าเผื่อถ้าเผื่อใครที่ดูฟ้าจรดทรายจะจะจะจำได้ว่าเขามีบทเด่นอยู่บทหนึ่ง คือในในเต็นท์นะฮะ
ไปยืนถอดเสื้อ
ในเต็นท์อยู่ข้างหน้าเต็นท์เลยคนแรกเลยนะคนนั้นนะครับครับ
ความยาวสามสิบเอ็ดตุลาได้ดูแล้ว
ครับผมก็เอ่อก็อยากจะบอกว่า มาดูกันนะครับ มันสนุกมากๆ แล้วก็คือต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เรียกว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่ เอ่อทำให้เอ่อนักแสดงเก่งๆ หลาย ๆ คน มาปล่อยของ มาปล่อยของไม่ว่าจะเป็นในในในมุมของการร้องในมุมของ comedy ในมุมของการ เรียกว่า hot ในมุมของอะไรต่างๆมันมันสนุกมากๆทุกคนมาปล่อยของทุกคนมีมี moment ของตัวเองที่มาปล่อยของได้แบบโอ้โหได้เต็มเปี่ยมมากๆครับเพราะฉะนั้นมันมันสนุกมากๆครับ ก็เอ่อเริ่มแสดงวันแรก สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับผม
ซื้อบัตรจับจอง
ซื้อซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางครับ
พี่อาจะเสริมอะไรไหมคะ
อย่าลืมมาดูนะครับ สนุกมากจริง ๆ ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ